ครับวันนี้เราจะมาปลดล็อกเครื่อง Samsung Galaxy S3 กันนะครับ ที่มาตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง ของ T-Mobile อเมริกานะครับ รุ่น T999 นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมไทยเข้าไปนะครับ มีปัญหานะครับนี่ใส่ซิม True เข้าไป นะครับ เครื่องไม่ยอมรับซิมเมืองไทยนะครับจะถามแต่รหัส อย่างเดียวนะครับ ซึ่งถามรหัสอย่างนี้เราก็จะมีวิธีการแก้กันนะครับยังไงเดี๋ยวลองมาเปิดดูกันนะครับ เครื่องนอกนะครับติดรหัส ใช้งานไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่เป็น iPad นะครับ ทำเป็นแท็บเล็ตเท่านั้นนะครับ ซึ่งเรา กำลังจะปลดล็อกตอนนี้นะครับ วิธีการปลดล็อกก็คือจะมีอยู่2แบบนะครับ จะมาที่ร้านก็ได้ หรือจะทำทางไกล ร้านก็มาได้นะครับ แยกโพธิ์สามต้นถนนอิสรภาพนะครับ หรือทำทางไกลโดยการซื้อรหัสนั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องเดินทางอาจจะสำหรับเดินทางมาที่ร้านผมก็จะทำให้ดังนี้นะครับ นี่ครับเขียนขึ้นมาขึ้น SIM Network Unlock PIN นะครับ ซึ่ง PIN ตรงนี้เนี่ยเราห้ามกรอกมั่วนะครับ ถ้าเรากรอกมั่ว พิมพ์เลขมั่วๆเข้าไปนะครับนะผลมันก็จะทำให้ เข้าไม่ได้ unsuccessful นะครับ เข้าไม่ได้ มันก็จะถามอยู่ ถ้าผิดติดติดกัน 10-20 ครั้ง คราวนี้มันไม่ถามแล้วนะครับ จะเกิดอาการฟรีซขึ้นมาคือเครื่องแช่แข็งนั่นเอง เราต้องเอาเลขที่ถูกต้องใส่เข้าไปนะครับ เลขที่ถูกต้องก็มีจาก มาที่ร้านผมเพื่อทำการซื้อโค้ดนะครับ หรือจะปลดล็อกทางไกลจดเลขอีมี่มาก็ได้ ก็พิมพ์ไปนะครับ พิมพ์เลขที่ถูกต้องเข้าไปนะครับ แล้วคราวนี้กด unlock นะครับ เราจะพบว่าตอนนี้นะครับขึ้นคำว่า unlock successful แล้วนะครับ unlock successful เข้าได้จากเมื่อกี้ที่เข้าไม่ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ เราก็สามารถที่จะ ปิดเครื่องเปิดใหม่มีสัญญาณได้นะครับนะเราเข้ามาดูกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีคำว่า to ขึ้นมาแล้วนะครับ to move ขึ้นมานะครับ ดังนี้นะครับ สัญญาณก็มีละนะครับ โทรเข้ามาได้นะครับผม เราจะ ลองกดโทรดูนะครับ โทรติดนะฮะ โทรได้เข้าสู่ถูกนะฮะครับตอนนี้ก็สามารถโทรได้แล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจในการปลดล็อกนะครับก็สามารถที่จะ มา ได้นะครับที่โรงเรียนนะครับ doctormobile คลินิกนะครับ มีเว็บมีแผนที่ให้ดูนะครับอยู่ตรงแยกโพสามต้นถนนอิสรภาพนะครับ ตรงนี้ ตรงข้ามอิสรภาพ29นะครับก็มาได้เข้าเว็บก็จะมีแผนที่วิธีการเดินทางนะครับว่าจะมาจากทางอนุสาวรีย์มาทางรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT มาทางรัชโยธินนะก็สามารถมาได้หมดเลยนะครับก็ลองติดตาม ข้อมูลดูในหน้าเว็บนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม